พื้นป่าชายเลนขนาดมหึมาแผ่กระจายต่อจากแม่น้ำกระบุรี พรมแดนประเทศไทยและเมียนมา แผ่อาณาเขตป่ามาถึงปากคลองเหงาจังหวัดระนอง ถูกอนุรักษ์ไว้เป็นอุทยานแห่งชาติ เพื่อประโยชน์ต้นทางในการคงแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำที่สำคัญอย่างยิ่ง ตะกอนโคลนเลนจากคลองสาขาต่างๆ นำธาตุอาหารออกสู่ทะเล เกาะตะกอนเลนและป่าโกงกาง ค่อยๆสะสมตัวเรียงรายคล้ายจะบอกทะเลว่า นี่คือบ้านหลังใหญ่ให้สมาชิกมารับอาหารและสืบเผ่าพันธุ์ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนอง ทำหน้าที่ดูแลรักษาความอุดมสมบูรณ์นี้ไว้พร้อมกับจัดสรรการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ร่วมกับชุมชนท้องถิ่นอย่างลงตัว
อันนี้คือแผนที่แนวเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนองนะครับ เส้นสีแดงๆเนี่ยพื้นที่อุทยานทั้งหมดเนี่ย สองแสนสองหมื่น กว่าไร่นะครับ เป็นทะเลจะ หนึ่งแสนสามหมื่น ไร่นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ป่าชายเลน ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ อยู่ทั้งหมดประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าไร่นะครับ
ก่อนที่หัวหน้าจิรศักดิ์จะมาทำหน้าที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติที่นี่ เคยมีความขัดแย้งยาวนานเกี่ยวกับความพยายามที่จะประกาศพื้นที่อุทยานแห่งชาติ เริ่มมาตั้งแต่เมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ในเป้าหมายการคุ้มครองป่าชายเลนต่อเนื่องไปยังทะเล และเกาะสวยงามกลางทะเลที่มีชื่อว่าเกาะพะยาม
เขาก็ ล้อมกรอบ ประมาณสักห้าหกสิบหนักหนักหนักมากส่วนมากก็นายทุน
ประสิทธิ์อินเกื้อ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ารุ่นอาวุโสที่เคยทำหน้าที่สำรวจจัดทำแนวเขตประกาศอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะพะยาม เมื่อกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา บอกเล่าประสบการณ์ว่า
หมู่เกาะพะยามเนี่ย พื้นที่ฝั่งเนี้ย ก็สวยอ่าวบางปีบก็สวยมาก และทีนี้ ทางอุทยานต้องการที่จะดูแลรักษาพื้นป่าบริเวณข้างบนแต่บริเวณรีสอร์ทนี้ทางอุทยานจะไม่เกี่ยวข้องเราเป็นสปก.และจะขอดูแลเนี้ยพื้นที่ข้างบนยอดเขา และทีนี้ทาง หมู่เกาะพะยามประชาชนประชากรเขาไม่ยอมไปทำการปลูกป่าสมัยหัวหน้าเรืองยศปลื้มใจเป็นลักษณะที่แผ้วถางจะปลูกป่าเพิ่มเราปลูกเขาถอนเราปลูกเขาถอน
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ประสบความสำเร็จในการประกาศอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากใช้เวลาดำเนินการมา ยี่สิบ ปีพอดี
เกิดการคัดค้านจากชาวบ้านว่าอุทยานเข้ามารู้สึกจะคิดว่าจะเอาที่หมดอะไรอย่างนี้
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลชื่อบังอามาด อาชีพชาวประมงและพ่อค้าปลา ผู้ซึ่งอดีตเคยเป็นแกนนำการคัดค้านการประกาศอุทยานแห่งชาติ แต่ปัจจุบันเป็นกำลังสำคัญในการร่วมจัดการอุทยานแห่งชาติอย่างมีส่วนร่วมกับชาวบ้าน เล่าให้ฟังถึงจุดเปลี่ยนความขัดแย้งเป็นความร่วมมือในปัจจุบัน
ถ้าพูดถึงตอนนี้คิดว่าข้าวกันได้เยอะอุทยานก็ยอมให้ว่าให้ชาวบ้าน เลี้ยงหอยแมงภู่เลี้ยงปูเลี้ยงอะไรกันได้ตรงนี้แต่ตกลงกันว่าไม่ให้เพิ่ม
ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หัวหน้าจิรศักดิ์สามารถดำเนินงานแก้ไขปัญหาความขัดแย้งกับชาวบ้านได้ในอีกระดับหนึ่ง เนื่องจากมีการปรับปรุงกฎหมายอุทยานแห่งชาติ ให้ชาวบ้านที่ยังมีที่ดินและการประมงในแนวเขตอุทยาน สามารถกำหนดกติกาการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่เกิดใหม่ทดแทนได้ อย่างเช่น ทรัพยากรประมงร่วมกับชุมชนได้
โซนไหนซึ่งชาวบ้านสามารถทำประโยชน์ได้ ช่วงไหนที่เป็นช่วงฤดูกาลวางไข่ของปลานะครับ เราก็จะไม่ทำเครื่องมือหากินเนี่ยจะต้องถูกกฎหมายนะครับ ตัวชี้วัดที่ได้ก็คือสมมุติว่าปีนี้เขาได้ ร้อยกิโลปู ปีหน้าเขาได้ สองร้อยโลนี่คือเขาประสบความสำเร็จในการที่จะบริหารจัดการตรงนี้แล้ว แล้วก็ทุกคนก็จะอยู่กันอย่างมีความสุข เพราะว่าเขาไม่ผิดกฎหมายแล้ว
เมื่อความขัดแย้งเปลี่ยนเป็นความร่วมมือ การดูแลรักษาป่าชายเลนผืนใหญ่ที่แทบจะเป็นผืนป่าชายเลนผืนสุดท้ายที่ยังไม่เคยผ่านการตัดฟัน สัมปทานถ่านไม้ ที่ยังมีต้นโกงกางยักษ์อายุกว่า สองร้อย ปี ก็ดูมีอนาคตที่จะรักษาไว้ได้
บริเวณพื้นที่ตรงนี้เนี่ยประมาณสักห้าร้อยไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ซึ่งไม่เคยผ่านสัมปทานเลยนะครับ แล้วก็สภาพความสมบูรณ์ก็จะมีความสมบูรณ์มาก มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง ซึ่งในเขตสงวนชีวมณฑลเนี่ยบริเวณตรงนี้เนี่ยกำหนดให้เป็นพื้นที่คอยเรียก็คือพื้นที่แกนกลางนะครับ ซึ่งไม่อนุญาตให้ทำกิจกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต้นนี้เนี่ยเส้นรอบวงเนี่ยประมาณสองเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยสามสิบเมตรนะครับ ผมเชื่อว่าโกงกางต้นนี้น่าจะเป็นโกงกางซึ่งมีอายุมากที่สุดในประเทศไทย
นอกจากป่าเก่าแก่ที่เป็นพื้นที่แกนกลางความอุดมสมบูรณ์ ความหวังในการฟื้นฟูป่าชายเลนโดยรอบที่เคยผ่านการทำลายจากการทำเหมืองแร่ การทำถ่านไม้ และการประมงที่ไม่มีกติกาความยั่งยืน ก็มีความเป็นไปได้จากความร่วมมือของชาวบ้าน และการดูแลรักษาของเจ้าหน้าที่ที่มีการลาดตระเวนเชิงคุณภาพอย่างเข้มข้น
จากการลาดตระเวนตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกสอง ถึงเดือนกันยายน สองห้าหกสาม นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนมากก็จะลาดตระเวนบริเวณเกาะช้าง แล้วก็โซนปากน้ำโซนเบิร์นนะครับ อันนี้นะครับเดือนกันยานะครับ เราได้พบพยูนนะครับ พอเดือนตุลาเราก็ดำน้ำเพื่อดูร่องรอยการกินหญ้าทะเลบริเวณใต้น้ำนะครับ
ตอนนี้ผมว่าดีขึ้นกว่าหลายปีเมื่อก่อนครับ พออุทยานเข้ามาดูแลตรงนี้ใช่ไหมก็มันการตัดไม้ตัดอะไรก็น้อยลงเขาประกาศไม่ให้เรือลากบ้างอะไรบ้างถึงปลาได้เข้ามาเยอะถึงในป่านี้อุทยานก็กำกับแบบว่ามีที่พักอาศัยของกุ้งหอยปูปลามันพักได้ชาวบ้านหาได้ เอาได้ไม่เยอะแต่ก็เอาได้เรื่อยผมคิดว่ายังยืนยังอยู่ไปได้อย่างนี้
วันนี้ความขัดแย้งในอดีตเปลี่ยนมาเป็นความร่วมมือ เพราะมีการแก้ไขปัญหาจากรากความขัดแย้ง ทั้งในด้านความเข้าอกเข้าใจเรื่องข้อมูลแนวเขต ความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน ค่านิยม และผลประโยชน์ของแต่ละฝ่าย ตลอดจนแก้ไขปัญหาข้อกฎหมาย ทำให้เกิดความร่วมมือบริหารจัดการทรัพยากรร่วมกัน ยังไม่นับอนาคตที่จะได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวชมป่าชายเลนผืนใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มีแผนการที่จะเสนอพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนอง เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่เสนอเป็นมรดกทางธรรมชาติของโลกจากยูเนสโก ร่วมกับอุทยานแห่งชาติแหลมสน หมู่เกาะสุรินทร์ หมู่เกาะซิมิลัน หาดท้ายเหมืองและหาดไม้ขาว เพื่อรักษาเป็นบริเวณต่อเนื่องของเขตการกระจายพันธุ์พืชทางพฤกษภูมิศาสตร์ที่สำคัญของโลก โดยเป็นขอบเขตตอนเหนือของการกระจายพันธุ์พืชชนิดพันธุ์ลักษณะเฉพาะของหมู่เกาะอินโดมาเล ซึ่งเป็นป่าชายเลนเก่าแก่ดั้งเดิมที่ไม่ถูกรบกวนผืนใหญ่ที่สุดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในมหาสมุทรอินเดียตะวันออก